นี่ ถูพื้นเร็วๆหน่อยสิ ทำอะไรชักช้าอยู่ได้ ไม่เห็นเหรอว่าตรงนี้มันสกปรกอ่ะ ก้าน้องกลับมาแล้วเหรอ นี่ก็สายมากแล้ว น้องดูสิ เขาไม่ทำกับข้าวให้พี่กินเลยอ่ะ น้องอยากกับเขาเถอะนะ เดี๋ยวพี่จะหาสาวที่สวย และเด็กกว่านี้มาให้เอง ให้ดีกว่านี้ร้อยเท่าไปเลย
ได้ครับ ผมจะเชื่อฟังพี่นะครับ พี่แป๊ะครับ คนนี้แฟนใหม่ผมครับ
สวัสดีค่ะ
โห ใช้ได้เลยนะก้า น้องคนนี้เขาดูสาวและดูสวยมากเลย แค่ภายนอกก็ดูน่ารักและชวนหลงไหลขนาดนี้
ต่อไป เรากับปุ้ยฝ้ายก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว พี่อย่ารังแกปุ้ยฝ้ายล่ะ
ก้า วางใจได้เลยนะ พี่จะดูแลปุยฝ้ายให้เหมือนน้องสาวแท้ๆของพี่เลย เออ ก้า ไปทำงานได้ละ เดี๋ยวไปสาย นี่ปุยฝ้าย นี่ก็บ่ายแล้วนะ พี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ไปทำกับข้าวให้พี่หน่อยสิ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ฟังที่พี่พูดเลยเนี่ย
ให้หนูทำกับข้าวงั้นเหรอ ตั้งแต่เล็กจนโต หนูยังไม่เคยเข้าครัวทำอาหารเลยนะ อีกอย่างหนูก็เป็นแขกที่นี่ด้วย หนูกับก้าสองคน เรายังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย คุณจะบ้าหรือเปล่า ให้แขกมาทำกับข้าวอ่ะ มีที่ไหนเขาทำกันฮะ
แขกงั้นเหรอ นี่น้องก็ย้ายมาอยู่บ้านเรานานแล้วนะ ถ้าอนาคตแต่งงานกัน งานบ้านน้องก็ต้องทำอยู่ดี ถ้าจะมาเป็นสะใภ้บ้านนี้นะ ต้องรู้จักคำว่าขยันทำงานบ้าน และก็ต้องเคารพและเชื่อฟังพี่ด้วย
เฮ้อ ตลกละ เป็นแค่น้องสะใภ้ ทำไมฉันต้องมาทำอาหาร ทำงานบ้านด้วย แล้วคุณเป็นแค่พี่สาวอะทำไมฉันต้องเชื่อฟังคุณด้วย นี่มันเรื่องอะไรกัน เราไม่ได้ตกลงกันไว้แบบนี้นี่ มีอะไร ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าฉันแต่งงานแล้วมาอยู่บ้านหลังนี้ ฉันจะใช้ชีวิตคุณหนู ชิลๆ สบายๆ ไม่ใช่มาเป็นทาสคุณ อีกอย่าง ทำไมยุงบ้านคุณเยอะขนาดนี้เนี่ย นี่ฉันมาพักแค่คืนเดียวเนี่ย ยุงกัดฉันเต็มไปหมดเลย รีบออกไปซื้อกันยุงให้ฉันได้ละ คันไปหมดแล้วเนี่ย นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่ฉันเรียนเทควันโดมาแปดปี ฉันไม่ได้เรียนเล่นๆนะ
อืม เดี๋ยวฉันไปซื้อให้เดี๋ยวนี้แหละ
นี่ ยังมีหน้ามานั่งดูทีวีอีกเหรอ ไปทำกับข้าวสิ ทำให้อร่อยอร่อยด้วยล่ะ ไปสิ คนอะไรก็ไม่รู้ นี่ มาถูพื้นก่อนเลยนะ ไม่เห็นแล้วว่าพื้นสกปรกอะ่ะ
ก้า น้องกลับมาสักที น้องดูสิ คนที่น้องหาเป็นคนยังไง งานบ้านก็ไม่ยอมทำ ยังมาขู่ให้พี่ทำอีกเนี่ย เออ เขาจะตบพี่ด้วยนะ
อ้าวพี่แป๊ะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่พี่ต้องการเหรอ จะให้ผมหาสาวๆสวยๆไง แล้วปุ้ยฝ้ายเขาไม่สาวไม่สวยตรงไหนเนี่ย พี่แป๊ะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่ไม่เคยถูกใจกับแฟนที่ผมหาได้เลยนะครับ คราวนี้ถูกใจพี่หรือยังล่ะ
ก้า
พี่แป๊ะ ความจริงแล้วผมไม่ได้เลิกกับแอนนะครับ ผมแค่ชวนปุ้ยฝ้ายมาแสดงให้พี่ดู ผมจะบอกพี่นะครับ บางครอบครัวที่เขาทะเลาะกันบ่อยๆ สาเหตุหนึ่งก็มาจากครอบครัวฝ่ายชายที่ไม่ชอบในตัวฝ่ายหญิง แต่สำหรับผมแล้ว แฟนคือที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้ามีลูกลูกก็คือที่สอง ส่วนพ่อแม่และญาติพี่น้องอยู่แค่ลำดับสามนั่นแหละครับ
นี่ก้า
พี่แป๊ะ พี่อย่าว่าผมอกตัญญูเลยนะ พี่ลองคิดดูสิ ถ้าครอบครัวหนึ่งแค่ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวยังจัดการไม่ได้ แล้วบ้านหลังนั้นจะมีความสุขได้ยังไงกัน พี่ว่าที่ผมพูดถูกต้องไหมครับ